ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีจะว่ายังไงเมื่อสิงห์ขอท้าปืนแย่งชิงหอกค่าตัวแพงของอีซักนะ โดยการนี้ทางด้านของเชลซีไม่ปิดทุกโอกาสในการที่จะคว้าศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่ล่าสุดนั้นพร้อมจะร่วมวงในการแย่งตัวอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของทางฝั่งนิวคาสเซิลซึ่งทีมทอล์กรายงานข่าวประเด็นว่ามีแผนจะเสริมทัพตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างจริงจังสำหรับทางด้านของฝั่งฤดูกาลนะฮะ สองพันยี่สิบห้า โดยก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับกองหน้าหลายคนแล้วก็ตอนนี้รวมกับอีซักก็เข้าไปอยู่ในรายชื่อของเฮดโค้ชเอนโชมาเรสกาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลนะฮะไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวทางด้านของฝั่งอีซักแต่ว่าจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอหากมีตัวเลขที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ตั้งราคาเอาไว้ซึ่งแม้ว่าเชลซีมีฐานะทางการเงิน ที่แข็งแกร่งนะฮะแต่ว่าการทุ่มเงินระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะจะต้อง คำนึงถึงผลกำไรและก็ความยั่งยืนหรือว่า พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้กันอีกด้วย ก่อนหน้านี้ทางด้านของอาร์เซนอลนะฮะที่ต้องการศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่เช่นกันก็เป็นทีมที่อยู่แถวหน้าที่แสดงความสนใจในตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักแต่ก็คนนี้เจออุปสรรคในเรื่องของค่าตัวที่ทำให้แผนการไม่เดินหน้าในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเชลซีเองนั้นก็ตกเป็นข่าวกับศูนย์หน้าระดับพระกาฬนะฮะอาทิเช่นวิกเตอร์โอซิเมนวิกเตอร์โยเคเรสแต่ก็แสดงความสนใจนะฮะกองหน้าของสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างทางด้านของอีแวนเฟอร์กูสันกับทางด้านของเรียมดีแรปที่สามารถจะ จ่ายน้อยกว่าในครั้งนี้นั่นเองนะอ่าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้พอลสโคนะฮะอดีตกองกลางของแมนยูเลือกห้านักเตะที่เล่นด้วยยากที่สุดที่เคยเผชิญหน้าในครั้งนี้ด้วยตอนนี้เขายังคงค้าแข้งอยู่ในครั้งนี้โดยอดีตตำนานของ Class of เก้าสิบสอง นะฮะใช้เวลาทั้งอาชีพอยู่กับทัพปีศาจแดงโดยเปิดตัวตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และก็อยู่กันนานจนถึงปี สองพันสิบสาม ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดไปหลังประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มามากมายในครั้งนี้ โดยในระหว่างการร่วมงานจากด้านของ The Overlap ทางด้านของสโคก็ถูกถามถึงห้านักเตะที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะที่เคยต่อกรด้วยซึ่งเจ้าตัวก็พยายามอย่างหนักในการคัดรายชื่อออกมาผมเคยเผชิญหน้ากับทีมที่น่าเหลือเชื่อหลายทีมแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาอันยอดเยี่ยมนะฮะ เรอัลมาดริดในยุคของกาลาติกอสหรือว่าจูเวนตุสสโคคนนี้ก็ได้กล่าวตอนที่เราเองพยายามจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยทีมเหล่านี้ก็สุดยอดมากเลยนะเช่นเดียวกับที่อังกฤษซึ่งก็ยังคงมีทีมจากทางด้านของฝรั่งเศสและก็สเปนกันอีกด้วยผมจะเลือกเมสซี่ชาบีอิเนสตาเชดอฟผมพยายามคิดถึงนักเตะและก็กองกลางของทางฝั่งเรอัลมาดริดก็สุดยอดมากเลยนะโรกันโด โรนัลโด พีโก้ ซีดาน และก็ลาอูล ผมชอบ อาร์ ไนน์ เป็นอย่างมาก ผมรู้ว่าเขาเป็นกองหน้า แต่ว่านั่นคือโรนัลโดแห่งบราซิลเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโอนาน่าสุดเซ็ง แมนยูไม่ดีพอที่จะบุกเจ้าอีสวิชทาวน์แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะ โดยอังเดรโอนาน่านะผมนายทวารของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ยอมรับว่าผิดหวังหลังเกมเสมอกับทางด้านของอีสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแม้ว่าทางด้านของอังเดรโอนาน่าเองนั้นก็ผู้รักษาประตูของแมนยูจะโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทีมออกอของเขาเนี่ยบุกไปเสมอกับทางด้านของทางฝั่งอีสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ได้แสดงความผิดหวังกับผลการแข่งขันที่ออกมาในครั้งนี้ โดยมันไม่ดีสักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะเพราะว่าผลการแข่งขันมือกาวทีมชาติแคเมรูนที่กล่าวเรานั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะความรับผิดชอบอยู่ที่เราเราต้องชนะเกมในครั้งนี้ให้จงได้แต่ว่าน่าเสียดายที่เรานั้นทำไม่ได้มันจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากมากสักหน่อยในครั้งนี้เราเองนั้นต้องทำงานอย่างหนักต่อไปผมก็หวังที่จะให้เป็นคนแรกที่ต้องรับผิดชอบซึ่งงานนี้แน่นอนนะว่าผมดีใจกับการเซฟที่ทำให้ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชัยชนะของทีมเมื่อเรานั้นไม่ได้ในครั้งนี้นะอ่ามันก็ยากหน่อยเราต้องก้าวไปข้างหน้ารับผิดชอบและก็มองในแง่บวกเข้าไว้เราเป็นสโมสรใหญ่ไม่มีเวลามานั่งเสียใจกับผลการแข่งขันเราต้องเดินหน้าต่อไปวันที่ดีขึ้นจะมาถึงและในเมื่อที่ผมพูดเสมอมันจะไม่วันเป็นที่วันฝนตกตลอดไปแดดก็จะออกแสดส่องอีกครั้งเรารู้ดีนะว่ามันเป็นเรื่องของเวลาเราต้องทำงานอย่างหนักต่อไปผลักดันตนเองรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาไว้และก็มองโลกในแง่บวกฤดูกาลนี้ยังคงมีเกมอีกมากมายให้สู้อยู่นะมีการแข่งขันหลายรายการที่เรานั้นยังคงมีโอกาสเราจึงยังตื่นเต้นและก็มองบวกกับฤดูกาลนี้โอนาน่าได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องมองในแง่บวกเอาไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งท้อใจไปเลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อีสวิชทาวน์พบแมนยูตัดเกรดแข้งผีโอนาน่าสุดหนึบเซฟอโมริมพ้นขายหน้านะโดยการนี้ด้านของทางฝั่งแมนยูเองประเดิมยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริมได้อย่างน่าใจหายใจคว่ำกับการที่บุกไปแชร์แต้มอีสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สังเวยแข้งพรอตแมนโลชเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแม้ว่าผีแดงจะออกนำไปก่อนตั้งแต่ช่วงนาทีที่สองแต่พวกเขาเองนั้นไม่อาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีพอต่อการพิชิตม้าขาวในครั้งนี้หรอกนะ โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นได้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้างเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนกันละกัน องเดรโอนาน่า เอาละไงโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเพื่อนทุกวัยนะฮะเซฟทีมหลายหนโดยเฉพาะจังหวะสำคัญของเรียมดีแลปที่ผีแดงนั้นน่าจะเสียประตูอย่างยิ่งในครั้งนี้รวมถึงช่วงสี่ทีสุดท้ายที่เจ้าบ้านนั้นเกือบที่จะได้ประตูชัยในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นนุแซมาซาราวีนะฮะโดยกันนี้โชคร้ายที่พยายามจะโขกสกัดบอลในจังหวะเสียประตูตามตีเสมอให้ม้าขาวแต่ว่ารวมแล้วเนี่ยก็เป็นเกมที่ทั้งได้สัมผัสบอลและก็ผ่านบอลได้มากที่สุดในทีมในครั้งนี้ได้ไปเจ็ดคะแนนต่อมาจะเป็นมัชไทดูริกงานนี้นะผมก็บอกได้เลยนะฮะว่าบงการเกมรับได้ไม่ดีพอเปิดพื้นที่ให้กับทางด้านของเบรมดีแบล็กเนี่ยทะลุเข้ามาทำเสียวตลอดเวลางานนี้ได้ไปอยู่ที่ห้าคะแนนจอห์นนี่อีแวนทำงานอย่างหนักทุ่มเทตลอดเวลาเข้าปะทะก็ดีทุกจังหวะไม่กลัวเจ็บแม้แต่ว่าจะออกจะเชื่องช้าก็ตามทีได้ไปหกคะแนนกาเซมิโร่นะฮะทำลายเกมรุกของอีสต์วิทาวแบบไม่ได้เลยนะจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ต้องโดนถอดออกไปให้โมเนเอลอูกาเซ่ลงมารับช่วงแทนในครั้งนี้ได้ไปห้า ห้าคะแนนคริสเตียนอีริเซนย่ำแย่พอๆกับกาเซมิโร่ฐานะสองมิดฟิลด์คู่กลางที่ทำให้เกมของทีมเป็นรองเจ้าบ้านในครั้งนี้แบบน่าเจ็บใจได้ไปห้าคะแนนอามัดดิยันโรจี้จ้าที่สุดในทีมผ่านบอลให้กับแรดฟอร์ดกระทุ้งพาทีมนำหน้าสวมบทวิงแบ็กด้านขวาได้อย่างน่าพอใจได้ไปห้าอาเจ็ดคะแนน ตีโก้ดาบโรดนั้นอึดอัดกว่าเกินกว่าที่จะทำหน้าที่เป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายได้และก็ได้หลุดไปยิงเน่งๆแล้วแต่กลับซัดเบาหวิวทั้งที่สมควรจะเป็นสกอร์ได้ในครั้งนี้นั่นเองนะได้ไปห้าคะแนนอาเรียนโดกานาโช มีโอกาสมากที่สุดแล้วในทีมแต่ว่าจังหวะขาดขาดเกินๆตลอดทั้ง ที่น่าจะมีสกอร์และก็แอสซิสต์ได้ในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปได้ไปห้าคะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีบทบาทนะผมกับน้อยผิดคาดไปหน่อยหาช่องการจ่ายบอลในจังหวะที่ได้เสียเพียงแค่ไม่กี่หนในครั้งนี้ได้ไปเพียงห้าคะแนนมาครับเรดฟอร์ดโดยกันนี้ทางด้านของเข้าฮอสพาทีมนำเร็วหนึ่งต่อศูนย์แต่ว่าถัดจากนั้นแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งหลังได้ไปหกคะแนนต่อมาเป็นตัวสำรองก็ได้ที่ลงสนามในครั้งนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้รุกชอแทนที่อีแวน ลงเล่นเป็นเกมแรกนับตั้งแต่นัดบุกไปสยบรูตันทาวสองต่อหนึ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมายังคงต้องใช้เวลาก่อนที่จะกลับมาเป็นชอคนเดิมได้ไปห้าคะแนน มอนิเอลอูกาสเต้แทนที่กาเซเมโรไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายกับกองกลางแซมบ้าสักเท่าไหร่นักแม้ว่าจะเคยถูกลูกทีมนะฮะเก่าของอโมริมแต่เชื่อได้เลยนะว่าจะมีแววจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกนะ ต่อมาก็จะเป็นทางของบราซุสฮอยรุนนะฮะลงแทนที่ของมาคาเรชฟอร์ด โดยการนี้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและก็การเล่นที่ดุดันแต่ว่าสร้างประโยชน์ให้กับทางทีมไม่ได้มากพอในครั้งนี้ได้ไปห้าคะแนนโจชัวเซอร์ซีไม่สามารถเป็นที่พึ่งของทีมได้มีสิทธิ์จะโดนปล่อยตัวตามกระแสข่าวในตลาดช่วงเดือนมกราคมในครั้งนี้นั่นเองนะ ได้ไปห้าคะแนนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ